ภูทับเบิก หนาวมากเมื่อคืนไอ้เหี้ยโคตรหนาว นะ เบอร์ ข้างบนดูมุมด้านบน วิวสวยไหม เนี่ยดู เมื่อคืนนอนนี่ดูสภาพ ทุกอย่างเลย แล้วมองไปเห็นปะ วัดป่าภูทับเบิก ตรงนี้มันจะเห็นวิวทั้งหมดเลย เห็นวิวทั้งหมดนะ ใครมาภูทับเบิกนะฮะบอกเลยนี่ เดอะเซียร่านะ เบอร์โทรตามนี้มึงโทรตามนี้เลย มึงจองได้แล้วห้องพักไม่แพงและมึงจะไม่ผิดหวังเพราะอะไรมึงจะเห็นวิวทั้งหมด ถ้ามึง ไปพักที่อื่นๆมึงก็เห็นแค่รูป แต่ลุงโทนี่ยืนยันว่านี่เดอะเซียร่า เบอร์โทร นะ มึงดู เห็นวิว ขับออกไปจากนี่นะใกล้จุดชมวิวขับออกไปจากนี่ ไปไหว้พระภูทับเบิกมันอยู่ใกล้ๆกันและมึงเห็นวิวทั้งหมด มึงดู ใครจะมาภูทับเบิกอากาศดีตอนนี้หนาวแต่มึงต้องมี นะหนาหน่อย เตรียมมาให้พร้อมไม่ต้องมาซื้อที่นี่เตรียมมาจากบ้าน เดอะเซียร่า ภูทับเบิกนี่เบอร์โทร มึงมาที่นี่ มาที่นี่มึงจะไม่ผิดหวังลุงโทนี่การันตี ไป